หลังจากพิธีราชาภิเษกสมรส ครอบครัวมหิดลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นตามลำดับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเอาพระทัยใส่พระราชโอรสพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ พระราชทานพระกสิรธาราแก่ทุกพระองค์จนสมควรแก่พระชันษาที่แพทย์กำหนด ภาพการเลี้ยงดูพระราชโอรสพระราชธิดาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ฉายชัดในคำสัมภาษณ์ที่หนังสือพิมพ์ต่างประเทศนำไปลงเมื่อคราวโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปอย่างเป็นทางการในพุทธศักราช 2503 เมื่อเสด็จถึงกรุงวอชิงตันหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ฉบับที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 ได้ลงข้อความว่าเป็นผู้ทรงมีพระราชภารกิจ2ประการ คือทรงเป็นทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระมารดาของสมเด็จเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองประการนี้อย่างสมบูรณ์ ฉันอยู่กับลูกตลอดเวลาเช้า เล่านิทานให้ฟังบ้าง เล่นกับเขาบ้าง ฉันพยายามอยู่กับเขาให้มาก เมื่อพระราชโอรสและพระราชธิดายังทรงพระเยาว์ทรงสอนให้พับกระดาษ ให้เขียนรูปและทำการฝีมือต่างๆ ก่อนเข้าบรรทม ทรงอ่านหนังสือหรือเล่านิทาน และทรงซื้อหนังสือพระราชทาน ซึ่งมีทั้งวรรณคดี ภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และพุทธศาสนา คำกล่าวที่ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั้นเป็นจริงอย่างยิ่ง เพราะความรู้และความรักในวรรณศิลป์และวรรณคดีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ถ่ายทอดสู่พระราชโอรสและพระราชธิดา โดยพระองค์ทรงสืบทอดสิ่งนี้มาจากพลเรือเอก พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ พระบิดาซึ่งทรงรักในวรรณคดีเช่นกัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเล่าไว้ในหนังสือสมเด็จแม่กับการศึกษา เมื่อข้าพเจ้าอายุได้ 6-7 ขวบ สมเด็จแม่ทรงสอนให้อ่านวรรณคดีต่างๆ จำได้ว่าที่ง่ายและสนุกเหมาะสำหรับการเริ่มต้นก็คือเรื่องพระอภัยมณี ต่อด้วยเรื่องอื่นๆได้แก่เรื่องอิเหนาและรามเกียรติ์เป็นต้น เรื่องอิเหนาเป็นเรื่องที่โปรดมาก ทรงให้ข้าพเจ้าอ่าน คัดบทกลอนต่างๆให้ ทำให้ข้าพเจ้าท่องได้หลายตอน สมเด็จแม่ทรงจำเก่ง บทเพลงแปลกๆที่ทรงจำได้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ บทกลอนที่ทรงว่าเด็ดตาท่องให้ฟังก็มาสอนเราอีก การได้ฟัง ได้อ่าน ได้คัด ได้เขียนวรรณคดีต่างๆ ทำให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดวิชาภาษาไทยตั้งแต่นั้นมา บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกว่า100เล่ม ความที่ทรงเป็นนักเขียน นักอ่าน จึงล้วนเป็นรากฐานที่สมเด็จแม่ทรงปลูกฝังไว้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทั้งสิ้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนับสนุนให้ลูกๆ โดยเฉพาะพระราชธิดา รวมถึงข้าราชบริพารฝึกหัดการร้องรำของท้องถิ่น เช่นการเซิ้งของภาคอีสาน การฟ้อนของภาคเหนือ การเต้นรองเงงและชำเปงของภาคใต้ เพื่อแสดงหรือเข้าร่วมในการร้องรำอย่างเป็นกันเองกับราษฎรในท้องถิ่น ในการโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในภาคต่างๆ ด้วยพระราชอัธยาศัยที่โปรดดนตรีอยู่แล้ว การได้พบปะราษฎรอย่างใกล้ชิด ทำให้ทรงเข้าถึงจิตใจคนไทยว่าเจ้าบทเจ้ากลอน และรักในการร้องรำทำเพลงเป็นชีวิตจิตใจ และอยากให้ราษฎรในท้องถิ่นนั้นมีความภูมิใจในศิลปะพื้นบ้านของตัวเอง สายพระโลหิตของพระองค์ล้วนแล้วแต่มีความเป็นศิลปินในหลายแขนง ความเป็นศิลปิน ความรักในศิลปะ ความรักในความเป็นไทย ความรักในวัฒนธรรมไทย ล้วนมีอยู่เต็มเปี่ยม ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ความรักเหล่านั้นทรงปลูกฝังและถ่ายทอดให้แก่พระราชโอรส พระราชธิดา ความรักและตระหนักในคุณค่าแห่งความงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย ก่อให้เกิดการทุ่มเทพระกำลังในการทำนุบำรุงงานศิลปะไว้ เป็นสมบัติศิลป์แห่งแผ่นดินไทยในห้วงเวลาต่อๆมา